เดี๋ยววันนี้เรามาดูเจ้าชาร์ลอตกันนะ แต่ก่อนอื่นก็โอเคนะครับกับสวัสดีมิตรรักชาวเกษตรทุกคนทุกท่านกันเลยนะครับ อยู่กับผมเอ็มคนเดิมนะครับนะสคริปต์ในวันนี้นะเราก็อยู่กันกับเกม Anime Power Defense กันอีกแล้วนะ เออ
You really know how to make me cry when you give me those oceans.
เย่ก็ต่อเนื่องกันกับเจ้าโกฮังเลยเนาะก็คลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นเจ้าชาร์ลอตนั่นเองนะเออซึ่งบอกจากใจนะว่ากูไม่เคยเห็นตัวนี้มาก่อนเลยนะสำหรับเจ้าชาร์ลอตนะเออแค่ชื่อก็ไม่คุ้นหูเลยนะคือแบบไอตัวละครอื่นนะมันคุ้นหูเว้ยมันแบบคุ้นหน้าคุ้นตานะเนี่ยไอพวกเนี้ยโกคูโกฮังทรังเซลอะไรพวกเนี้ยคือมันคุ้นตาเว้ยแต่ไอชาร์ลอตเนี่ยคือกูไม่คุ้นตาจริงๆนะคือกูไม่เคยเห็นเลยนะเออซึ่งจากของเจ้าชาร์ลอตก็จะเป็นประมาณนี้เนาะก็ในเกมก็ชื่อว่า Ancient Warrior นะเป็นตัวละครแบบ Mystery แล้วก็เป็นตัว Hybrid เนาะก็คือวางปุ๊บเนี่ยสามารถตีแอร์ได้นะเป็นตัวยืนพื้นนั่นเองเนาะแล้วก็ตีเป็นเวทนะเออแล้วก็มีธาตุเป็นลักซ์นั่นเองนะหรือว่าธาตุแสงมี buff สุดตึงอย่างโซเวียนนะแล้วก็เลเวลตันอยู่ที่สามสิบ อัพ tier max แล้วเนาะอัพสูงสุดเนี่ยได้ที่สิบขั้นเนาะ stat ก็เป็นประมาณนี้นะเดี๋ยวเรามาอ่าน passive กันดีกว่านะ passive แรกเนาะเป็น Friendship นะจะมีหลอด Friendship อยู่ใกล้ๆกับพรรคพวกเมื่อทำการโจมตีเนี่ยจะเพิ่มมิเตอร์หรือว่าขีดเนี่ย สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะเมื่อหลอดครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยพรรคพวกที่อยู่ในระยะจะได้รับ damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือจะเหมือนจะทำการ buff ให้โจมตีได้แค่สามครั้ง น่าจะ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มั้งเออ มิเตอร์ reset หลังจากที่ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้ไม่ค่อยเข้าใจนะก็เหมือนจะมีหลอดเพิ่มขึ้นมาให้กับพรรคพวกที่อยู่ในระยะเมื่อทำการโจมตีเนาะจะเพิ่ม สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะเพิ่ม damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับพรรคพวกมั้งอันนี้ไม่ค่อยแน่ใจนะเออเอาต่อไปเนี่ยเป็น Ancient Saying เนาะทุกการโจมตีสี่ครั้งเนี่ยตัวละครนี้เนี่ยจะได้รับค่าการแปลงร่างนะเออทำ damage ห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะเออแล้วก็เมื่อทำการแปลงร่างครบห้าขั้นเนี่ยตัวละครนี้เนี่ยจะกลายเป็นร่าง Fuse Ancient Warrior นะซึ่งกูไม่แน่ใจว่าหมายถึงอะไรนะเออเหมือนตัวนี้เนี่ยจะมีหลายร่างปะแบบร่างในเกมที่ไม่ใช่ Evo นะเออแล้วก็อันสุดท้ายเป็น Saya Pit เนาะก็คือเหมือนกับเจ้าเอ่อโกฮังเนาะก็คือถ้าวางตัวนี้ไว้ในทีมเนาะหรือว่ามีตัวที่มี passive นี้ก็จะได้รับ damage เพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะเออโอเคเดี๋ยวเรามาดูเรื่องของโมเดลกันดีกว่านะอ่าโมเดลของพี่แกก็จะเป็นประมาณนี้นะไม่คุ้นจริงๆบอกจากใจไม่คุ้นจริงๆเนาะเออส่วนร่าง shiny เนาะอ่ะร่าง shiny ก็จะเป็นประมาณนี้นะชุดก็จะเป็นประมาณนี้เลยเนาะก็เป็นความแตกต่างอยู่นะเหมือนชุดนี้จะตัวใหญ่ขึ้นนะเอออ่ะเดี๋ยวไปดู cosmetic กันบ้างอ่ะ cosmetic ก็จะเป็นประมาณนี้นะก็คือมีแบบไอเนี่ยเหมือนกับเจ้าโกฮังเลยเนาะแต่ว่าแขนกับขาเราหายนะอันนี้น่าจะ bug มั้งไม่แน่ใจนะเอออ๋อมันมีหางด้วยนี่หว่าตัวละครนี้มันมีหางด้วยนะไอ ชาลอตนะเออแต่แขนกับขาเราหายเนี่ยแหละประเด็นนะเออแล้ววิธีการหาเจ้าชาลอตเนาะชาลอตเนี่ยเป็นตัวละคร mystery ที่อยู่ในตู้นะก็คืออยู่ตรงนี้เลยนะก็เป็นตู้ default นั่นเองนะเออก็เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูเนาะมันก็จะยืนแบบยามาโมโตะเลยนะแต่เป็นเจ้าชาลอตแทนนั่นเองนะซึ่งตอนที่กูสุ่มไปเนี่ยใช้เพชรตรงนี้ประมาณ ห้าแสนนะถึงจะได้เจ้าชาลอตมาเนาะแล้วก็เราดวงดีนะได้มาสองตัวนั่นเองนะเออก็โอเคนะเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันดีกว่านะว่าเจ้าชาลอตเนี่ยมันจะโก๋มันจะเท่มันจะเก่งขนาดไหนนะเออ ก็โอเคนะเราก็เข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยแล้วกันนะว่าสำหรับเจ้าชาลอตเนี่ยมันจะเป็นยังไงกันบ้างนะซึ่งค่าวางของพี่แกเนี่ยที่ สามพันสองร้อยห้าสิบ เนาะก็เดี๋ยววางกันเลย ปุ่มก็สำหรับ damage ต้นเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน นะแล้วก็ระยะเนี่ยจะอยู่ที่ สามสิบหก เนาะ cooldown เนี่ยอยู่ที่ สามจุดแปด วินะวางขั้นแรกเนี่ยก็ตีเป็นแบบลายเนาะแล้วก็ตีเป็นไฮบริดนะแล้วก็ passive อย่างที่พูดไปเมื่อกี้เลยนะเอออ่าเหมือนพี่แกจะแปลงร่างแล้วปะเนี่ยเห็นปะกลายเป็นหัวทองแล้วแต่ต้องการหลังก่อนอ่ะมาอ้าวเนี่ยมันแปลงร่างแล้วเนี่ยเห็นปะเนี่ยมันเปลี่ยนร่างเป็นร่างนี้แก ซึ่งการโจมตีก็เป็นเหมือนการยิงอะไรไม่รู้ออกไปข้างหน้านะ ปุ้งปุ้งแต่เนี่ยคราวนี้เปลี่ยนร่างแล้วเหมือนเป็นโกคู เอ เอส เจ สาม ปะผมทรงเนี้ยเออ แต่เหมือนที่เขาบอกเนาะทุกการโจมตีเนี่ยพี่แกเนี่ยอ้าวกลายเป็นหัวแดงอีกแก แปลงร่างเป็นหัวแดงอีกแก เออดิ ปึ้งปึ้งอ่ะดูเป็นหัวแดงอย่างเงี้ยอันเนี้ยข้างนี้เป็นหัวฟ้าแล้วอันนี้ก็น่าจะกลายเป็นร่างบลูวะอันเนี้ยกลายเป็นร่างแดง แดงหัวแดงอย่างเงี้ยเนี่ยกลายเป็นร่างแดงหัวแดงชุดใหม่ เออ เดี๋ยว อ่ะเป็นการพุ่งเข้าไปโจมตีแทนนะขั้นนี้เออ กูก็งงเหมือนกันนะมันเปลี่ยนมันเปลี่ยนร่างเร็วมากเลยอะของ passive มันอะ อ่ะเนี่ยเป็นการพุ่งแบบปุ้งปุ้ง เออ พุ่งเข้าไปโจมตีแต่แล้วมันอัพตันด้วยนะประเด็นน่ะ อะไรวะวางปุ๊บอัพตันเลยเหรอ เดี๋ยวก่อน อ่ะปุ่มตึงตึง เออเท่ดีนะอันนี้น่าจะร่างสุดแล้วปะสุดยังอะแต่เราไม่เห็น Ally Meter เลยนะ Ally Meter เนี่ยคือจะอยู่กับเพื่อนหรือเปล่าเนี่ยกลายเป็นร่างร่างเนี่ยอะไรก็ไม่รู้ร่างเหมือนโกจิต้าแต่หัวแดงอ๋อนี่ไงมันเปลี่ยน passive อะ เห็นปะทุกการโจมตีห้าครั้งเนี่ยทำ damage ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ Wide Cannon Frantic Fight ตัวละครนี้จะทำการหลบ stun และเพิ่ม damage หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อ่ะเดี๋ยวเราขอดูใหม่ขอดูใหม่ตั้งแต่ต้นแล้วกัน อ่ะเหมือนร่างนี้อัพไปก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเนาะก็มีแค่ Ancient Saying อะไรสักอย่างหนึ่งเฉยๆนะเออ อ่ะอันนี้คือร่างแรกเนาะก็เป็นการยิงประมาณนี้อ่ะอันนี้แปลงร่างเป็นร่างหัวทอง ร่างหัวทองก็ passive ยังเหมือนเดิมเนาะเออก็โจมตีเป็นเหมือนเดิมนะร่างหัวทอง อ่ะ ปึ๊บปึ๊บอ่ะอันนี้คือร่างหัวทอง ปุ๊บประมาณนี้ ปุ๊บปุ๊บอ่ะก็ยิงเป็นอะไรไม่รู้ออกไปนะเออ ปึ้งปึ้ง passive ก็เหมือนเดิมนะ damage ประมาณนี้อ่ะอันนี้แปลงร่างละ ก็ยังเป็น passive เดิมเนาะแปลงร่างเป็นเหมือน เอส เอส เจ สาม ป่ะโกคู เอส เอส เจ สาม เนาะเออ คือเราไม่เคยดูดราก้อนบอลนะถ้าพูดผิดก็ต้องขออภัยจริงๆนะเออ อ่ะแต่ผมเป็นประมาณนี้นะอ่ะคราวนี้กลายเป็นร่างแดง กลายเป็นร่างแดงเนาะ เออ ร่างแดงก็ passive ไม่เปลี่ยนเหมือนถ้าเป็นร่างฟิวอะ Ancient Fuse อะน่าจะแบบ ไอ้นี่นะเปลี่ยน passive เนาะ ก็เป็นอ่าอันนี้เป็นร่าง blue หัวฟ้าหัวฟ้าอ่ะโอเคเป็นร่าง final อ่ะนี่คือร่าง final ปะน่าจะ final ละ ก็คือร่างที่มีชุดเหมือนกับเจ้าโกจิต้าเนาะแล้วก็หัวแดงนะเออ ไม่แน่ใจว่ามี blue อีกไหมหมายถึงว่าเป็นร่างนี้แต่เป็น blue อะไรเงี้ยเออ ซึ่ง passive แล้วก็มีเป็น Wild Cannon นะทุกๆวิเนี่ยจะทำ damage เพิ่มขึ้น ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะเออแล้วก็เป็น Frantic Fight นะตัวละครนี้จะทำการหลบ stun แล้วก็ได้รับ damage หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็บวกระยะสูงสุดที่ สามสิบ นะเออโอ้โอเคนะเป็นตัวที่ไม่ต้องอัพอะแบบไม่ต้องอัพขั้นในเกมก็เก่งได้นะเออ แล้วก็โมเดลถือว่าค่อนข้างที่จะทำออกมาเท่ดีนะดิ ปุ๊บปุ้มตุ้ม แล้วก็ที่สำคัญมันมีเสียงเนาะเออถ้าสมมติว่าคนชอบตัวละครนี้อาจจะแบบมองว่ามันเท่นะแต่แต่กูไม่รู้จักไงเออปุ่มปุ่มเข้าไปต่อยนะเออ แอนิเมชันก็คือการพุ่งเข้าไปต่อยนะปุ่ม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 อ่ะอีกทีดิแต่ว่าดูหน้ามันคนละโทนกับผิวนะแบบ ปึ้งปึ้งปุ้ง เออเข้าไป combo นะแต่ว่า damage ไม่ค่อยเยอะนะดูดิ damage แค่ห้าหมื่นเจ็ดพันเองนะเอออ่ะเดี๋ยวมาสรุปเลยละกันเนาะซึ่ง damage อัพตันเนี่ยอ่ะอันนี้ตีไปแปดสิบแปด แปดหมื่นแปดพัน เนาะอันนี้น่าจะเป็นท่าของมันนะเอออ๋อนี่เป็น Wild Cannon นะ damage จะอยู่ที่ประมาณ แปดหมื่นแปดพัน อ่ะถ้าไม่มี buff ก็อยู่ที่ ห้าหมื่นเจ็ดพัน เนาะระยะในที่ สี่สิบแปด แล้วก็ cooldown ในที่ สามจุดสอง วิ อัพตันเนี่ยก็ตีเป็นแบบ Circle เนาะแล้วก็ตีเป็น Hybrid นะ passive ก็มี Friendship Saya Priest Wild Cannon แล้วก็ Frantic Fight นั่นเองนะโอเคนะพอเรา buff เจ้า จีโยสกาโมโตลูลูสแล้วก็ฟิตเนาะ damage จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนเก้าพัน นะเออระยะเนี่ยอยู่ที่ หกสิบสาม เนาะแล้วก็ cooldown เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สองจุดห้า วินั่นเองนะเออก็นั่นแหละนะส่วนเรื่อง Friendship ล่ะ มันจะมีอันนี้นะเป็น Friendship จะได้รับ Friendship Bar กับพรรคพวกที่อยู่ใกล้ๆนะเออทำ คือ ไหนล่ะ Friendship Bar อาสกาโมโตแบบ เอา อาสกาโมโตวางได้ตัวเดียวเหรอแล้วถ้าเป็นจิโออะ อ่ะอันไหนคือ Friendship Bar เปิดต้องเปิดอะไรไหม ก็เปิดครบแล้วนะ ก็ไม่เห็นมี friendship บง friendship bar อะไรเลย เนี่ย ก็ไม่เห็นมี friendship bar เนี่ยจิโยก็ไม่เห็นมีหลอดอะไรเพิ่มขึ้นมาเลย ตัวพี่แกก็ไม่เห็นมีหลอดอะไรเพิ่มขึ้นมาเลยนะ เออ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่าไอ้ friendship bar เนี่ยมันทำงานยังไงเนาะ แต่ก็นั่นแหละประมาณนี้ละกันเนาะสำหรับเจ้า Ancient Warrior หรือว่าชาลอนนะ ก็โอเคนะ จบกันไปแล้วเนาะสำหรับการมาดูเจ้าชาลอตนั่นเองนะ เออ ซึ่งมันเป็นตัวละครหนึ่งนะที่ถือได้ว่า damage ค่อนข้างที่จะไม่ได้เยอะอะไรเท่าไหร่นะ เพราะว่ามัน damage แค่หลักหมื่นเองนะ จริงๆในปัจจุบันเนี่ย damage มันควรจะแตะถึงหลักแสนนะ เออ แต่ก็อย่างว่าเนาะ มันเป็นตัวละครแบบ mystery ที่อยู่ในตู้นะ มันก็เลยอาจจะไม่ได้เก่งมากอะไรขนาดนั้นเนาะ แต่ถ้าถามถึงความเท่นะ คือมันเป็นหนึ่งตัวละครที่มี mechanic ค่อนข้างน่าสนใจเว้ย ก็คือเรื่องของการแปลงร่างนะ โดยที่ไม่ต้อง อีโวนะ เออ ถือว่าเป็น mechanic หนึ่งที่ค่อนข้างที่จะเจ๋งนะ เออ แล้วก็เรื่องของโมเดลร่างสุดท้ายเนาะที่เป็นร่าง อ่า โกจิต้าแดงมั้ง กูไม่รู้จักนะว่ามันคืออะไรนะ ค่อนข้างที่จะเท่มากเลยนะ เออ สำหรับใครที่อยากจะได้พี่แกเนาะ ก็คือต้องมีงบระดับหนึ่งนะ ถึงจะสามารถได้พี่แกนะ ถ้าดวงดีจริงๆก็อาจจะสุ่มได้ไม่กี่หมื่นนะ เออ ก็แหละประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับคลิปในวันนี้นะ สำหรับใครที่สนใจจะเข้า Discord ก็ลิงก์ใต้ล่างคลิปเลยนะ เออ ซึ่งคลิปหน้าเนี่ยก็น่าจะเป็นเจ้าเซลนะ เออ แล้วก็เป็นทรังก์ก็ค่อยเป็นโกคูนั่นเองเนาะ ก็วันนี้แล้วกันนะสำหรับคลิปในวันนี้นะ เดี๋ยวไปเจอคลิปหน้าแล้วกันเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้ว บาย.